สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มีนิทานมาเล่าให้ฟัง มีบ้านหลังหนึ่ง มีพี่น้องสองคน พี่น้องสองคนนี้ก็เลี้ยงไก่เอาไว้เป็นเพื่อนเล่น ซึ่งไก่ตัวเนี้ยไอ้เจ้าไก่ตัวเนี้ยเชื่อง เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ ให้ข้าวให้น้ำทุกวัน สร้างบ้านเล็กๆน่ารักให้อยู่ ไก่ตัวนี้ก็เริ่มเติบโตขึ้น สองพี่น้องก็ยังวิ่งเล่นกับไก่ ไก่ตัวนี้จะรู้เรื่องจะวิ่งเล่นกับสองพี่น้องนี้ทุกวัน สนิทกัน แล้วก็เชื่องมาก แต่พอวันหนึ่งเจ้าไก่ก็ค่อยๆเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไก่ก็เริ่มมองว่า เอ๊ะ ข้างนอกบ้านมีอะไร นอกรั้วของบ้านเรามีอะไร เราสามารถจะไปได้ไหม บ้านติดถนน สองพี่น้องก็เริ่มมองว่า เอ๊ะ สงสัยเจ้าไก่ของเราคงอยากจะออกนอกบ้านแน่ๆ เราจะทำยังไงกันดี ถ้าออกไปต้องเป็นอันตรายแน่ๆ ก็พยายามจับหรือกั้นทุกวิถีทางว่า อย่าไปเลยนะ พูดกับไก่ด้วยว่า ไก่จ๋าอย่าออกไปเล่นนะจ๊ะ มันอันตราย แต่เจ้าไก่ก็นึกในใจ มันจะมีอันตรายอะไร ไม่น่าจะมี ทำไมคนอื่นไปได้ เราก็น่าจะไปได้เหมือนกัน วันหนึ่ง มีบุรุษไปรษณีย์มาส่งไปรษณีย์ เจ้าไก่ก็มองแล้ว วันที่หนึ่ง อ๋อ มาทางนี้ มาเวลานี้ เข้าประตูนี้แหละ ก็มองไว้เป็นลู่ทางว่าทางนี้แหละฉันจะออกได้ พี่น้องก็ต้องช่วยกัน จะทำยังไง เอาไม้ไปกั้น เอาเศษฟืนกิ่งไม้ไปกั้น เพื่อให้ออกลำบาก อยู่มาวันหนึ่งสองพี่น้อง ลืมมอง บุรุษไปรษณีย์ก็มาส่งเหมือนเดิม มาส่งจดหมายเหมือนเดิม วันนี้บุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมาย แต่ลืมปิดประตูให้ ทุกครั้งเนี่ยจะปิดให้ เป็นรั้วเล็กๆ จะปิดให้ แต่วันนี้บุรุษไปรษณีย์ลืม สิ่งที่เกิดขึ้น แม่ไก่ก็เห็นแล้ว เฮ้ย ประตูเปิด วันนี้ฉันได้ออกไปข้างนอกแล้ว ฉันไม่เชื่อหรอกว่าข้างนอกมีอันตรายจริงๆ แม่ไก่ก็เดินสดชื่นรื่นเริงมากในการที่จะออกไปข้างนอก เมื่อออกไปถึงแม่ไก่ก็กระโดดกระพือปีก นี่ไง ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ฉันก็วิ่งออกมา ไม่เห็นจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นเลย แม่ไก่ก็วิ่งด้วยความพยองยโสว่า เห็นไหม มาบอกฉัน มาสั่งฉัน มันไม ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น ทันใดนั้นเอง มีรถแล่นมาอย่างรวดเร็วมาก แม่ไก่เคยออกจากบ้านแค่ครั้งแรก ไม่เคยมีใครพาออกมา ปรากฏว่ารถคันนั้นก็ไม่ทันสังเกตว่าจะมีไก่ตัวหนึ่งวิ่งออกมา ก็ทับแม่ไก่ตัวนี้ตาย เห็นไหมคะว่า นี่คือสิ่งที่เขาห้าม เด็กสองคนพี่น้องสองคนรู้ว่าเมื่อออกไปจะเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนกับครูบอก เหมือนกับพ่อแม่ผู้ปกครองบอก ว่าอย่านะลูก อย่าไปนะลูก อย่าทำนะคะ หรือแม้กระทั่งครูบอกเองว่าอย่าวิ่งนะคะนักเรียน เดี๋ยวจะล้ม แล้วทันใดก็ล้ม หรือทันใดนั่นเองก็ชนประตู ใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่รู้ ผู้ใหญ่บอกเพื่อให้ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราเป็นนักเรียนเมื่อครูบอก คุณพ่อคุณแม่บอกเราก็ต้องเชื่อฟัง ไม่ใช่คิดว่าฉันรู้แล้ว ฉันโตแล้ว มิตรฝากข้อคิดวันนี้ไว้เพียงเท่านี้